อ้าว นิ้วหายไปไหนเนี่ย
ไทยกอ
ไทยกอไทยกอ ยื่นออกมานี่ก็ดำนี่ก็ดำไม่ได้ทำความสะอาดกันเลยหรือยังไง ฮะ อ้าวตรวจภายใน ถอดออกมา you what is it
อนาคอนดา
ทำไมใหญ่โตมโหฬารอย่างนี้ฮะ
ตอนเด็กๆที่บ้านจน
แล้วไง
พ่อแม่ไม่มีเงินซื้อของเล่นให้เล่น ผมก็เลยเล่นไอ้เฮียนี่มาตลอด
ทำมือทำไม <laughs> ทำซะรู้เลย ไหนเปิดออกมา
อย่ากรีดดังล่ะ
ไม่ได้เอามาเหรอ
ใหญ่ จะ โอ้ยเฮียกูอายเขาเลยเนี่ย แท็บไว้
เปิด เร็ว
เร็วเร็วเร็ว อ๋อพอดีเลย
อะไรอ่ะ
กูมีน้ำผึ้งมึงเอามะเขือเผามา น้ำผึ้ง
น้ำอะไรนะ
น้ำผึ้ง
น้ำพริก
ขอโทษทีเม็ดนี้ล้นไปหน่อย
น้ำผึ้ง
ของเธอ โอ้โห อะไรอ่ะคราบอะไรขาวๆอ่ะ
แป้ง
แป้งหล่นไปข้างล่าง
แป้ง
อย่าไปรบกวนมันด้วยมันหลับอยู่
อะไร
มันหลับอยู่
ไม่ได้คนอื่นเขาตรวจหมดเธอต้องตรวจด้วย สะดือจุ่นเหรอวะ
โอ้เฮีย
อะไร
เนี่ยทำให้ตักหลงไหลได้ไงเนี่ย นี่ไม่น่ามีลูกได้